สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมเนาะ เพื่อที่จะมาเช็คว่ากราฟได้ปิดแท่งเทียนแท่ง week ไปแล้วอย่างไรบ้าง ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะดูว่าเทรนด์มันเป็นยังไงต่อเนาะ price action ยังเป็นยังไงต่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ ใน time frame day สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame day ก็คือเมื่อวาน time frame day ได้มีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ day เห็นไหมครับ แล้วรับ day ที่ได้มีการกดตัวลงมาตั้งแต่แท่งก่อนถูกไหมครับ แท่งวันพฤหัสได้มีการกดตัวลงมาชน แล้วก็กดตัวลงมาเคลียร์ จากนั้นดึงไส้กลับไปปิดเป็น doji แท่งเมื่อวานได้มีการกดตัวลงมาเคลียร์ก่อนหนึ่งรอบก็เคลียร์ละเอียดเหมือนกันแต่ไม่ชนรับ day จากนั้นดึงค่อยๆ ดึงไส้กลับ แล้วสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นไป การเคลียร์ตรงนี้อย่างที่ผมได้บอกคืออาจจะเป็นการเคลียร์เพื่อเพื่ออะไรครับเคลียร์เคลียร์เพื่อที่จะสร้างระยะบินให้กับข่าว Non-Farm Payroll แล้วมันไม่ได้แค่เคลียร์ลงมาเนาะ มันมีการเคลียร์ลงมาแล้วมาสร้างจุดกลับตัวที่สมบูรณ์ด้วยจากการยกตัวขึ้นไปชนต้าน แล้วก็สร้างแนวต้านถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปขยายอีกทีหนึ่งใน time frame เอช โฟร์ แต่ time frame day เราเห็นแล้วนะครับ time frame day ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขให้สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ได้ เพราะว่า time frame day ยังไม่ได้ยกตัวขึ้นไปปิดอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า แปลว่าณจุดนี้ time frame day ตอนนี้ยังเป็น price action ฝั่ง buy ซึ่งในในอาทิตย์หน้าอาจจะมีการกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้แต่ไม่ถึงรับของ day แล้วจากนั้นอาจจะดึงไส้กลับแล้วบินขึ้นไปก็ได้ แล้วตรงนี้อาจจะกลายเป็นรับสำคัญเลยเพราะอะไรครับ มันเป็นรับที่เป็นทั้ง doji แล้วก็เป็นรับที่มันบินขึ้นไปถูกไหมครับ จากราคาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นแนวรับไปแล้วถูกไหมเพราะว่ามันมีทั้ง doji แล้วก็แท่งเขียวเนี่ยที่มันบินขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นรับสำคัญได้ แต่เดี๋ยวผมจะตีให้อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นไหมเนาะ แล้วทีเนี้ยเรามาดูกันใน time frame week ก่อนด้วย ใน time frame week นะครับได้เกิดแท่งเขียวเต็มๆเลยที่ดึงไส้กลับมาเพียงแค่เล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันได้ดึงไส้กลับมาเยอะมาแล้วรอบนึงถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นการดึงไส้กลับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วมีการบินในช่วงข่าว non farm payroll เห็นหรือยัง เห็นหรือยังที่ผมบอกว่าถ้ามันมีการกดตัวลงมาเคลียร์เคลียร์เสร็จแล้วสร้าง price action การกลับตัวแล้ว sideway ขึ้นนะอันนั้นก็อันนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะบินเหมือนกัน แต่แค่มันฉลาดนะครับ มันมีการสร้างระยะเพื่อที่จะบินแต่ไม่ถึงต้าน ยังไม่ยังไม่ได้วิ่งมาชนต้านเห็นไหมเขาเรียกว่าการสร้างระยะเพื่อบินแต่ไม่ชนต้านสำคัญ หรือทุบเพื่อไม่ชนรับสำคัญ เพราะว่ามันจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ การที่มันจะบินแล้ววิ่งเป็นเทรนด์แปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องบินชน all time high แล้ววิ่งไปอีกหลายพันจุด แต่ถ้าเกิดว่ามันจะบินแค่ในระยะช่วงข่าวแล้วหลักไม่ไม่กี่พันจุด มันก็อาจจะมันมันก็อาจจะต้องกดตัวลงมาเพื่อสร้างระยะ แล้วก็บินในช่วงข่าว หรือยกตัวขึ้นเพื่อสร้างระยะเพื่อที่จะทุบในช่วงข่าว อันนี้คือการการพฤติกรรม พฤติกรรมของกราฟที่มีต่อข่าวเสมอมานะครับ มันจะมีอยู่สองอย่างคือสร้างระยะเพื่อทุบกับสร้างระยะเพื่อบินแล้วก็สร้างระยะเสร็จปุ๊บก็ดันไปชนต้านทิ้งไว้ด้วย ไปชนต้านล่อ sell ทิ้งไว้ด้วยแปลว่าเดี๋ยวช่วงข่าวมามันก็จะต้องบิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ได้บอกมาแล้วประมาณสองสาม สองสามครั้งที่มีข่าว Non-Farm Payroll ถูกไหมครับ แล้วมันก็เป็นไปตามนี้ แต่ถามว่ามันจะเป็นไปตามนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันไม่ได้เป็นไปตามนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่ที่ผ่านมาถ้าอยู่คุณอยู่กับผมในช่วงข่าว Non-Farm Payroll คุณจะรู้เลยนะครับ ว่าผมวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้มาให้ก่อนแล้วแล้วมันก็เป็นไปตามนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องไปเก็บสถิติเอาเอง แล้วลองวิเคราะห์ดูในวันหลังว่าก่อนข่าวมันจะเป็นแบบไหน แล้วพอข่าวมามันจะเป็นยังไงถูกไหมครับ ก็อย่างเช่นบางครั้งมันมันยกตัวขึ้นหนักๆในช่วงข่าว ถูกไหมครับในช่วงก่อนข่าวถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นหนักๆเพื่อที่ว่ามันไม่ได้แค่จะสร้างระยะทุบถูกไหมครับ มันไม่ได้สร้างระยะเพื่อที่จะทุบเราลองมองในแง่ที่ว่ามันยกตัวขึ้นหนักๆแล้วเริ่มมีคน follow buy เริ่มมีคนรอ buy ที่แนวรับ แล้วพอข่าวมาปุ๊บมันก็เลยทุบหนัก เพื่ออะไรครับ เพื่อมีคน follow buy หนึ่งแล้วมันล่อให้คนไล่ buy ที่แนวรับสองแล้วพอมันทุบลงมาเรื่อยๆเนี่ยมีคนไล่ buy ปุ๊บมันก็จะลากลงมาแรงๆ จากนั้นพอเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จมันถึงจะดึงไส้กลับขึ้นไปที่หลัง เห็นไหมแต่มันทุบในช่วงข่าว แต่ตั้งแต่แรกมันก็ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถูกไหมครับ เพื่อล่อให้คนไล่ follow buy แล้วพอข่าวมาปุ๊บมันก็เลยทุบลงมา แล้วจังหวะที่มันทุบลงมาคนจะไล่ buy แต่เราจะ buy โดยที่มีรับสำคัญเป็นจุดกำหนดว่า เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วเราจะ buy ที่ไส้นี้ก็ได้แค่สมมุติถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราจะออกออเดอร์ทุกครั้งที่เราจะออเดอร์มันมีการกำหนดไว้อยู่แล้วว่าเราจะเอาที่จุดไหน เราจะเล่นที่จุดไหน เราไม่ใช่ว่าจะไปไล่ buy ทุกครั้ง เราจะ buy แล้วที่ไม้แรกถ้ามันชนหนึ่งรับ แต่รับต่อไปเราจะไม่เร่ง เราจะไม่เร่งไปไล่ buy เพราะว่าเราต้องดูดีๆ ว่ากราฟมันสร้างมันทำยังไงมันสร้างยังไงถูกไหมครับ เนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้เนาะ แล้วก็ลองเอาไปเก็บวิเคราะห์กันอย่างที่ผมได้บอกเสมอมาเนาะ นะครับใน time frame week ตอนนี้ก็ยกตัวขึ้นทำ high ไส้ถูกไหมครับ ที่ all time high ไว้แล้วที่ สามแปดเก้าหกจุดสามสอง จุดแปดสอง จากนั้นดึงไส้กลับมา แต่แท่งนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับ time frame week ยังต้องไปปิดวันจันทร์ที่เจ็ดโมงเช้า ซึ่งเราก็ต้องรออาจจะมีการดึงไส้กลับเพียงเล็กน้อยตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าก็ได้ ถูกไหมการเริ่มวิ่งตั้งแต่ตีห้าใหม่ถึงเจ็ดโมงเช้าอาจจะมีการดึงไส้กลับเพียงเล็กน้อยก็ได้หรือไม่ก็ดันทำ all time high ต่อเลยก็ได้ เป็นไปได้ทั้งคู่ แต่เราคิดว่า ใน time frame week ตรงเนี้ยคือจุดที่มันจะปิดโดยใกล้เคียง เพราะฉะนั้น time frame week ตรงนี้ ถ้าเปิดแท่งใหม่มา มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับ สามพันแปดร้อย เพราะว่า time frame week ได้ทำลายต้าน สามพันแปดร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาอาจจะมีการกดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึง สามพันแปดร้อย แล้วจากนั้นอาจจะดึงไส้กลับแล้วบิน หรือไม่ก็อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์ชนรับผ่านไส้ชนรับผ่านไส้มาเรื่อยๆแล้วกดตัวลงมาเคลียร์อย่างละเอียด อาจจะกดตัวลงมาแต่ไม่ชน สามพันเจ็ดร้อย นี่คืออย่างรุนแรง นี่คือเคลียร์ยิบเลยเนาะคือเคลียร์แบบทุบลงมาเป็นหมื่นจุดเลยแต่ไม่ชน สามพันเจ็ดร้อย จากนั้นอาจจะค่อยๆดึงไส้กลับ แล้วยกตัวขึ้น แล้วระหว่างที่ดึงไส้กลับก็จะค่อยๆล่อ sell ไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมองเห็นไว้ล่วงหน้าเลย รู้คร่าวๆไว้ล่วงหน้าเลยว่ามันอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้คือให้โน้ตไว้ว่า week มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ รู้ไว้โน้ตไว้ประมาณนี้ มันมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้นะครับ ใน time frame day ก็อย่างที่บอกคือ time frame day เนาะมันก็ยังเป็น price action ฝั่ง buy อยู่เพราะว่ายังสร้างจุดกลับตัวไม่ได้ และยังไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะสร้างจุดกลับตัว แต่แท่งใหม่มีสิทธิ์ที่จะทำการกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เพราะว่าตรงนี้ได้มีการสร้างแนวรับสำคัญทิ้งไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาชนรับนี้แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมารุนแรงมาก อาจจะทุบลงมาเลย ตั้งแต่ราคานี้ไปจนถึงขาล่างของสามเหลี่ยมที่อยู่ประมาณสักห่างกันประมาณสักสามพันกว่าจุด ก็เป็นไปได้ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องโน้ตไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้า day กดตัวลงมามีการกดตัวลงมาชนรับที่ประมาณสามแปดหกสองแปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งลงมาหาไส้ข้างล่างตรงนี้ที่สามแปดสามเก้าก็ประมาณ สองพัน กว่าจุด และถ้าหากว่ามันจะวิ่งลงมาหาขาล่างเราก็คิดเลยว่าถ้ามันจะวิ่งลงมาหาขาล่างโดยที่มีการชนรับ day ตรงนี้ทิ้งไว้ด้วยที่สามแปดสามสองก็แปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหาขาล่างสุดตรงนี้ที่สามแปดหนึ่งแปดนะเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องดูไว้ว่ามันมีราคาตรงไหนบ้างอ่ามีแนวรับตรงนี้ถ้าชนแนวรับนี้มีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาถึงไส้นี้สามแปดห้าสามกับไส้นี้ที่สามแปดสามเก้าอ่านี่คือสองไส้ที่มันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาถ้าเป็น day เห็นไหมถ้าชนรับนี้แล้วมีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาหาไส้นี้และไส้นี้ และถ้าชนรับนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาหาไส้นี้สามแปดหนึ่งแปดอย่างแย่สุดก็คือมีสิทธิ์ที่จะวิ่งลงมาเกือบชน สามพันแปดร้อย แต่จะมีไส้ เอช โอ ที่จะกำกับไม่ให้มันชนอยู่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ล่วงหน้า เราจะต้องเข้าใจล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว เพื่อที่จะไม่ให้เราเสียเปรียบตลาด เมื่อมันชนรับสำคัญแล้วแล้วเราเห็นเราจะต้องไม่ไปไล่ buy แล้ว เพราะว่าการชนรับสำคัญอย่างเช่นรับ day เนี่ยแล้วเราเห็นไส้ของรับ day อยู่ที่ตรงเนี้ยการชนรับที่หกสามเนี่ยแล้วมีไส้ตรงเนี้ยพันจุด เราจะไปไล่ buy ก่อนไหมล่ะ เราก็รอไป buy ที่ไส้ทีเดียว เพราะว่าถ้ามันดึงไส้กลับไป เราก็ได้กำไรพันจุดถูกไหมครับไม่ใช่ว่าไปไล่ buy ตั้งแต่แนวรับไส้เล็กๆน้อยๆก็ไล่ buy เรามาดูเลยว่ามีไส้ day ตรงไหนบ้างเอามีตรงนี้ แล้วก็เผื่อขึ้นไปอีกสักร้อยจุด แล้วคุณก็ buy แล้วถ้ามันดึงไส้กลับคุณก็กำไรพันจุด แต่ถ้าหากว่าคุณ buy ตรงนี้แล้วมันกดตัวลงมาหาไส้นี้ ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับคุณก็แค่เอาไม้ล่างไป cut ไม้บน หรือไม่ก็เอาไม้ล่างไปปิด ไปปิดคู่กับไม้บนโดยเสมอตัวถูกไหมครับ พอปิดเสมอตัวเสร็จปุ๊บคุณคุณคุณก็ได้เปิดไม้ใหม่อีกไม้หนึ่งเพราะว่าคุณลดหลอดด้วยการที่เอาไม้ล่างไป cut ไม้บน แล้วคุณก็มาเปิดไม้ตรงกลาง เท่ากับว่าเหมือนคุณได้ทำการ perpetual trading โดยการหาค่าเฉลี่ยของออเดอร์ คุณเห็นหรือยัง เพราะว่ามันคือ perpetual trading หรือ future trading ที่คุณเอาไม้ล่างมา cut ไม้บนใช่ไหมแต่ future trading มันจะไม่ได้เปิดเป็นหลายไม้ future หรือ perpetual มันเทรดแบบ สมมุติว่าคุณมีไม้ล่าง แล้วคุณมาเปิดไม้ไม้ล่างอีกทีหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมราคามันจะหาค่าเฉลี่ยของตรงกลางให้คุณเลย แล้วมันแล้วออเดอร์คุณจะอยู่ตรงกลางระหว่างแท่งนี้กับแท่งนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคือการเทรดแบบ perpetual แต่จริงๆแล้ว เราไม่สามารถที่จะเทรดแบบ perpetual ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เทรด perpetual แต่แค่ ถ้าสมมติว่าคุณออกออเดอร์ที่ไม้ตรงนี้ที่ไส้นี้ แล้วคุณมาเปิดออกอีกอีกออเดอร์ที่ไส้นี้ถ้ามันทุบลงมาใช่ไหมถ้าเป็น forex คุณก็ต้องเอาไม้เนี่ยไป cut ไม้บนโดยการที่คุณ cut ที่ตรงกลางถูกไหมครับ แบบ cut แบบเสมอตัว จากนั้นคุณก็เปิดไม้ buy ใหม่ เท่ากับว่าคุณลดหลอดไปแล้วตรงนี้ที่เป็นหลอดไม่ดีถูกไหมแล้วคุณก็ได้ไม้ใหม่ตรงนี้หนึ่งไม้ แล้วคุณได้ลดหลอดถูกไหมครับ จากตอนแรกมีสองหลอดสมมุติว่ามีสองหลอด เท่ากับตรงนี้คุณคุณปิดทั้งสองไม้ไปแล้ว แล้วคุณมาเปิดตรงกลางเท่ากับคุณมีหนึ่งหลอด แล้วคุณได้ลดหลอดตัวเองไปด้วย เห็นหรือยัง นี่คือการเทรด perpetual แล้วคุณไม่ต้องมานั่งคำนวณ ถ้าคุณไปเทรด future ไปเทรด perpetual แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็น forex คุณต้องคำนวณด้วยการที่คุณเอาไม้ล่างไป cut ไม้บนเสร็จปุ๊บคุณก็เปิดไม้ตรงกลาง เท่ากับคุณก็เหลือไม้เดียว เห็นไหมอันนี้คือวิธีการลดหลอดอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เคยบอก แต่ผมเคยบอกไปคร่าวๆ แต่อันนี้คือผมคือบอกพยายามบอกให้เห็นว่าให้เห็นภาพว่า อย่างน้อยสุดถึงราคาตรงกลางตรงนี้มันจะแย่ลงจากราคาข้างล่าง แต่คุณอย่าลืมว่าคุณได้แก้ไม้ข้างบนไปแล้ว แล้วคุณก็มีไม้ที่ดีขึ้นถ้าเทียบกับไม้ข้างบน แต่คุณแค่มีไม้ที่แย่ลงถ้าเทียบกับไม้ข้างล่าง แต่อย่าลืมว่าพอเป็นค่าเฉลี่ยแล้วเท่ากับว่าคุณไม่ได้ขาดทุนคุณเสมอตัวอยู่ แล้วคุณก็ถือไม้เดียวที่จะทำกำไรให้คุณได้ ถ้ามันยกตัวขึ้นไป แต่ถ้าหากว่ามันไม่ยกตัวขึ้นมันกดตัวลงมาชนรับ คุณก็ยังมีแค่ไม้เดียวที่คุณจะเสียหาย คุณไม่ได้เสียหายสองไม้ซะเมื่อไหร่ คุณเข้าใจตรงนี้หรือยัง อ่า เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าคุณมีสองไม้แล้วคุณไม่ยอม cut ตอนมันขึ้นมาให้ แล้วคุณไม่ยอม cut สองไม้แล้วคุณก็เปิดเปิดเลยไม้หนึ่งใช่ไหมเท่ากับลดหลอดใช่ไหมแล้วถ้ามันมาชนรับต่อไปล่ะ แล้วคุณยังต้องใช้ไม้เพิ่มในการออกออเดอร์ที่ตรงนี้ล่ะ แทนที่คุณจะติดแค่หนึ่งไม้จากข้างบนมาแล้ว คุณมาติดไม้ที่สองตรงนี้ แต่นี่เท่ากับว่าคุณติดสองไม้แล้ว คุณมาติดไม้ที่สามตรงนี้ อาจจะมาติดไม้ที่สี่ไม้ที่ห้าไม้ที่หกตรงนี้ แต่ถ้าคุณรู้จักที่จะทำแบบที่ผมว่าก็คือ เอาไม้ล่างไป cut ไม้บน โดยที่ cut ตรงกลาง แล้วเสร็จปุ๊บก็เปิด buy ตรงกลางเลย เท่ากับว่าคุณก็มีแค่หนึ่งไม้ เห็นไหมเท่ากับว่าคุณก็สามารถทนโดนลากได้นานขึ้น เพราะว่าไม้คุณยิ่งมาก การทนโดนลากคุณยิ่งน้อยลง คุณเข้าใจหรือยัง นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเนาะลองไปศึกษาดู ลองไปหาวิธีการทำดูนะครับ โดยที่เอาไม้ล่างเนี่ยตั้ง ที พี ไป cut ไม้ข้างบนให้ได้ แล้วคุณก็เปิดออเดอร์ที่ตรงกลางโดยโดยโดยการตั้ง buy stop ก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณ cut ไม้ที่แย่กับไม้ที่ดีไปแล้ว แล้วคุณมาเอาไม้ตรงกลางที่เป็นไม้เสมอตัว คุณก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนี่หนำซ้ำคุณได้ลดหลอนลดการขาดทุนของตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าบางครั้งกราฟอาจจะไม่ยกตัวขึ้นมาให้คุณแก้ไม้ที่ตรงนี้ด้วยซ้ำถูกไหมครับ คุณก็รู้อยู่ว่าบางครั้งกราฟมันไม่ยกตัวขึ้นมาให้คุณได้แก้ไม้ เพราะฉะนั้นการที่มันจะไม่ยกตัวขึ้นมาให้คุณได้แก้ไม้ คุณก็เลยแก้ไม้ไปในตัวโดยการที่เอาไม้ดีไป cut ไม้เสีย โดยเสมอตัวแล้วก็เปิดไม้ใหม่ตรงกลางที่คุณจะไม่เสียหายอะไรเลย แล้วคุณก็แค่รอไปเล่นในจุดที่ดีขึ้นถ้ามันทุบลงมาอีก แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทุบลงมาแล้วมันบินขึ้นไป คุณก็มีไม้ที่ดีไปเล่นเก็บกำไรก็ได้ ก็ยังได้ไม่ผิดอะไรเห็นไหมเห็นเห็นเห็นภาพหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นภาพก็ลองบอกก็ลองพิมพ์บอกมาด้วยว่าเห็นภาพเข้าใจนะครับ แล้วจะลองไปปรับใช้ เพราะผมจะได้รู้ว่าพวกคุณเห็นไหมเข้าใจไหม เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะได้อธิบายเพิ่มหรือไม่ผมก็อาจจะทำคลิปมาสอนวิธีการก็ได้ต่างหาก เพื่อให้พวกคุณได้เข้าใจเพื่อให้พวกคุณได้เห็นภาพเนาะเพราะว่าคลิปที่มันเป็นการสอนวิธีการต่างหากมันจะสามารถที่จะสอนละเอียดได้บอกได้ทีละข้อทีละข้อเนาะ เพราะว่าสำหรับคนที่เทรด forex มันยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องคำนวณทุกอย่างด้วยตัวเอง มันไม่ใช่เหมือนการเทรด perpetual ที่มัน มันมีการคำนวณอัตโนมัติ ก็คือมันหาราคา เอ่อเขาเรียกว่ามันหาราคาค่าเฉลี่ยตรงกลางให้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาคำนวณแล้วคัดเอา แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้ตรงนี้เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนไว้ให้นะครับ แล้วก็ลองก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้เนาะ นะครับสำหรับ time frame day ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราย่อไปดูใน time frame เอช โฟร์ นิดนึงด้วย ใน time frame เอช โฟร์ นะครับ ใน time frame เอช โฟร์ ชัดเจนนะครับ time frame เอช โฟร์ price action ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร แล้ว time frame เอช โฟร์ อย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่แรกเลย ถ้ามันมีการกดตัวลงมาเคลียร์เนี่ยเนี่ยถ้ามันมีการกดตัวลงมาเคลียร์เห็นไหมตั้งแต่เมื่อวาน ให้คุณได้เล่น buy ได้เลย ถูกไหม แล้วมันมีการกดตัวลงมาเคลียร์ให้คุณได้ buy ไหม มี ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ มันกดตัวลงมาเคลียร์เพื่อที่จะสร้างระยะที่จะบินในช่วงข่าว แล้วสุดท้ายมันก็กดตัวลงมาเคลียร์จริง ๆ ถูกไหมเอ่ย เพราะว่ามันกดตัวลงมาเคลียร์ในช่วงเจ็ดโมงเช้าเลยตั้งแต่ผมทำคลิปเลยไปแป๊บหนึ่งเลยเห็นไหมครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปเนี่ยมันมีการกดตัวลงมาเคลียร์เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าตั้งแต่แท่งเจ็ดโมงใช่ไหมผมทำคลิปประมาณเกือบแปดโมงเนาะแท่งนี้ แท่งนี้ แล้วมันกดตัวลงมาเคลียร์ตอนเอ่อแท่งแปดโมงมาแล้วรอบนึง จากนั้นแท่งเก้าโมงก็มีการกดตัวลงมาต่อแท่งสิบโมงก็กดตัวลงมาต่อจนมาทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ที่เป็นรับจุดกลับตัวของแม้กระทั่ง เอช โฟร์ และ เอช วัน จากนั้นดึงไส้กลับเปิดแท่งเทียนใหม่ปุ๊บสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy เห็นไหมครับยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้าน คุณเห็นหรือยัง แต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องมารอให้มันทำลายต้านตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าคุณเห็นแล้วว่ามันมีจุดกลับตัวตรงนี้ตอนที่มันกดตัวลงมาเคลียร์เนี่ยแล้วคุณได้ไม้ buy จากไส้เนี่ย มันถือว่าเป็นไม้ buy ที่ดีแล้ว แล้วเห็นไหมครับ คุณเอาไปเล่นชนข่าว Nonfarm Payroll เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณรอไป buy ตอน Nonfarm Payroll ทีเดียวนะครับ ตอนช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ย สมมติว่าคุณไป buy ช่วง Non-Farm Payroll ตรงเนี้ย ที่มันที่มัน sideway อยู่ประมาณห้าสิบกว่าเนี่ยไม่ไปไหนสักทีเนี่ย ถูกไหม คุณก็ได้กำไรแค่หลักสอง ประมาณสองพันกว่าจุด ถูกไหมแต่ถ้าคุณ buy ตามที่ผมได้บอกว่ามันมีการกดตัวลงมาเคลียร์ให้คุณได้ buy แล้ว แล้วคุณ buy จากแถวแถวเนี้ยจากราคาประมาณสัก สามแปดสี่หนึ่งสามแปดสี่ศูนย์เนี่ย คุณยกตัวคุณรอคุณรอจนกว่ามันจะไปข่าว Non-Farm Payroll เสร็จปุ๊บพอช่วงข่าวมาปุ๊บมันยกตัวขึ้นทำ high เนี่ย ที่สามแปดเก้าศูนย์คุณได้กำไรแล้วห้าพันจุด คุณเห็นหรือยัง ผมไม่กล้าบอกนะครับหรอกนะครับ ว่าผมแม่นผมไม่น่าผมไม่กล้าบอกหรอกนะครับ ว่าผมเป๊ะ แต่ทุกอย่างมันเกิดจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน มันไม่ใช่ความแม่นความเป๊ะ ความแม่นคือดูดูเฉยๆแล้วก็ buy ดูดูเฉยๆแล้วก็ sell แล้วมันขึ้น buy แล้วก็ขึ้นเลย sell แล้วก็ลงเลย อันนั้นคือแม่นเป๊ะ แต่ผมอะวิเคราะห์จากข้อมูลที่ผมมี วิเคราะห์จาก price action ที่ผมมี แล้วก็ร่องรอยของตลาดที่ตลาดได้ทำทิ้งไว้นะครับ ผมใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ ผมใช้ ผมใช้สถิติ ผมใช้การดูแท่งเทียน พฤติกรรมของแท่งเทียน พฤติกรรมของคน แล้วก็มีการใช้จิตวิทยาของคนในการวิเคราะห์ด้วย ว่ากราฟเคลียร์อะไรอยู่ เห็นไหมครับ ตอนที่มันกดตัวลงมาเนี่ย มันล่อ buy และเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาถึงข้างล่างเห็นไหม แต่ไม่ถึงรับและไม่ถึงรับ day จากนั้นสร้าง price action ฝั่ง buy จริงๆแล้วตอนนี้มันทุบลงมาขนาดเนี้ย มันเป็นจังหวะที่เราจะได้ buy แล้วด้วยซ้ำซึ่งไม่เป็นไรถ้าพวกคุณไม่ได้ buy buy แต่แค่นี้ก็ทำให้พวกคุณเห็นแล้วว่า ผมวิเคราะห์อย่างละเอียด แล้วผมวิเคราะห์ละเอียดแค่ไหนคุณก็น่าจะรู้แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าทุกอย่าง มันต้องเกิดจากการที่ดูดูแล้วก็ดู นะครับกราฟมันไม่ได้มีอะไรเลย มันก็คือต้องดูเก็บสถิติแล้วก็ดูแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็ดูอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรครับ การที่เราดูมันทุกวัน เราเห็นมันทุกวันเรารู้เลยว่าพฤติกรรมมันทำแบบไหนบ้าง ก่อนที่มันจะขึ้นมันต้องทำแบบไหน ก่อนที่มันจะลงมันต้องทำแบบไหน แล้วเราดูแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเรารู้แล้วว่า อย่างเงี้ย อย่างแบบเนี้ยยังไงก็ขึ้น แบบเนี้ยยังไงก็ลง เนี่ยแหละครับ แปลว่าคุณเริ่มชำนาญแล้วคุณเริ่ม คุณเริ่มกลายเป็นเหมือนเหมือนได้กินนอนกับกราฟแล้ว อันเนี้ยคือแน่นอน เห็นกราฟยังไงก็รู้ว่าขึ้น เห็นกราฟยังไงก็รู้ว่าลง เพราะพฤติกรรมกราฟมันฟ้องทุกอย่างครับ มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะสนใจแค่ไหน พฤติกรรมฝากกราฟมันฟ้องไว้หมดทุกอย่างเลย ถ้าเราดูดีๆ แล้วเราจะสามารถรู้ได้เลยในวันหนึ่งว่าแค่ดูตาเปล่าแล้วก็เห็นแล้วว่า เนี่ยขึ้น เนี่ยลง เนี่ยขึ้น เห็นไหม เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่กราฟมันบอกไว้หมด อยู่ที่ว่าเราจะสนใจไหม เราจะเรียนรู้กับมันไหมเนาะ นะครับ price action ก็ชัดเจนอย่างที่ผมได้บอกเห็นไหม price action ฝั่ง buy สร้างสำเร็จสมเอไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์จริง แล้วแข็งแรงกดตัวลงมาเคลียร์ไม่ถึงรับ เท่ากับว่าจังหวะเนี้ยนี่คือจังหวะที่เราจะ buy ได้เลย แล้วเห็นไหมครับ ถ้าใคร buy ตั้งแต่ตรงนี้แล้วถือไปชน Non-Farm เนี่ยกำไรแล้ว เห็นหรือยัง เห็นไหมครับ แล้วกำไรแล้วไม่พอนะครับ ถือไปชน Non-Farm แล้วกำไรแล้วไม่พอ แล้วคุณเห็นไหมครับกราฟอ่ะ ถ้ามันมีสองข่าวในวันเดียวกันอ่ะ มันสร้างระยะบิน แต่มันสร้างระยะขึ้นไปบินถูกไหมขึ้นไปใช่ไหมแล้วพอข่าวช่วงสามทุ่มมาเนี่ยมีการทุบลงมาอีก ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อีกรอบหนึ่งแต่ไม่ถึงรับจุดกลับตัว เห็นไหม ทุบลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าดูดีๆเห็นไหม เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วจากนั้นดึงไส้กลับเท่ากับว่าไม่ทำลายรับ ไม่ทำลายรับแปลว่าอะไรครับกราฟก็ต้องยกต่อ แล้วมันก็ยกไหมครับ ยกเสร็จปุ๊บอีกรอบหนึ่งยก ล่อ sell อีกรอบหนึ่งแล้วก็ sideway วิ่งไปวิ่งกลับอยู่อย่างเงี้ย sideway บีบสามเหลี่ยมแคบลงคุณดูดีคุณเห็นสามเหลี่ยมหรือยัง เนี่ยคือสามเหลี่ยมพร้อมเบรก เห็นไหมครับ แปลว่าวันจันทร์มามีสิทธิ์ที่กราฟจะเบรกนะครับ เพราะสามเหลี่ยมเนี่ยมันเข้ามันเข้ามุมแคบแล้วเนี่ย แปลว่าวันจันทร์มีสิทธิ์ที่จะเปิดปุ๊บอาจจะบินไปเลยทำ all time high ใหม่อีกก็ได้ คุณเห็นหรือยัง เราเห็นอะไร นะคุณเห็นหรือยังว่าผมเห็นอะไรในกราฟ ถูกไหมครับ ทุกอย่างมันเกิดจากการวิเคราะห์นะครับ มันไม่ใช่แบบแม่นยำจากอะไรก็ช่าง มันคือการวิเคราะห์อย่างละเอียด แล้วเราเห็น พอเราเห็นเรารู้แล้วว่าการบีบสามเหลี่ยมแคบลง แปลว่ามีคน buy อยู่ข้างบนก็จริง มีคน sell อยู่ข้างล่างแล้ว แล้วก็ไม่ได้ sell อยู่แค่ข้างล่างแถวๆนี้มัน sell มาตั้งแต่ข้างล่างเลยที่ที่โดนล่อ sell มาแปลว่ากราฟ sideway เพื่อที่ว่า ต้องการที่จะบิน แต่อาจจะมีการทุบลงมาเคลียร์หนึ่งรอบหรือเปล่าไม่รู้บอกไม่ได้ แต่ที่แน่กราฟ sideway เพื่อที่จะบิน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะทุบแล้วเคลียร์ละเอียด ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรหรอกเพราะว่าอะไรครับ ทุกครั้งที่มีการยกตัวขึ้น มันก็มีคน follow buy อยู่ดีถูกไหมครับ ถึงจะมีคนไล่ sell ก็มีคน follow buy ถ้ามีคน follow buy เยอะมากพอกราฟก็อาจจะต้องทุบละเอียดสักรอบหนึ่งก่อนแล้วถึงจะขึ้นไปใหม่ได้ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับตลาดสภาวะตลาดว่าคนเล่นฝั่งไหนมากกว่า แล้วกราฟต้องการที่จะเคลียร์ฝั่งไหนมากกว่าเนาะ นะครับ เนาะสำหรับ เอช วัน ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้ เอช โฟร์ ก็อย่างที่บอก เอช โฟร์ price ก็ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่ เพราะว่าแท่งเทียนได้ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือต้านของแท่งอยู่เหนือต้าน ได้มีการทำลายต้าน เอช โฟร์ ไว้แล้ว แล้วก็ได้มีการสร้าง price การกลับตัวฝั่ง sell แล้วก็เปิดแท่งใหม่มาก็ sideway เล็กน้อยเห็นไหม แปลว่าแท่งนี้อาจจะมีการกดตัวลงมาเคลียร์สักหนึ่งรอบ อาจจะมาเคลียร์ถึงไส้นี้อยู่ที่ประมาณ สามแปดหกเจ็ด อาจจะนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชัวร์เสมอไปว่ามันจะกดตัวลงมาเคลียร์แต่อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์แล้วค่อยดึงไส้กลับ หรือกดตัวลงมาเคลียร์ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วก็ดึงไส้กลับ แล้วก็อาจจะปรับฐานราคาอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาปรับฐานราคาอยู่แถวๆนี้ตรงนี้อาจจะเป็นจุด buy ที่ดีจุดหนึ่งเลย แต่ถ้าหากว่ามันเลือกที่จะมาชนรับลงมาอีกเราก็อาจจะมีจุด buy หรือไม้ buy จากแถวๆนี้ที่ดีขึ้น เพื่อที่เอาไปชนเมื่อมันไปชน all time high อีกรอบ เพราะว่าผมได้บอกคุณไว้ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าผมเห็น สามพันเก้าร้อย แล้ว แต่แค่ไม่รู้เมื่อไหร่ เนาะ price เหล่านี้ผมเห็นแล้วว่ามันจะไป สามพันเก้าร้อย แล้วไปอีกไกลด้วย แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นรู้ไว้อย่างเดียวคือ Price action ยังเป็นของฝั่ง buy ให้เรา buy แต่อย่า buy ในราคาที่แย่ไปเรื่อยๆ รอ buy ในราคาที่ดี แล้วถัวโดยที่มีการถัวแบบไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบถูกไหมครับ เข้าใจว่าเวลามันลงคุณก็อยากถัวไม้เพื่อให้ได้ไม้ปลายไส้ให้ที่สุด แต่คุณต้องเข้าใจว่าการถัวไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุด แล้วก็ไม่มีจุดกำหนดที่ดี มันจะทำให้คุณพอร์ตร้างพอร์ตแตกในที่สุด หรือไม่ก็ทำให้คุณโดนกดดันจนคุณไป hedge sell ข้างล่างถ้ามันทุบลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะถัวไม่ผิดแต่ถัวในจุดที่มันดีขึ้น ที่ดีขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ถัวไปเรื่อยๆ แล้วก็โดนลากถัวแล้วก็ลากจนสุดท้ายแล้วรวมเป็นสิบไม้ แล้วก็แก้ไม่ได้เนาะนะครับสำหรับ H โฟร์ ก็ประมาณนี้แล้วสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วก็มาหาจุดเข้าออกออเดอร์ไปด้วยกันแล้วแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ แล้วถ้าอยากได้คลิปสอนเกี่ยวกับการหาเกี่ยวกับการคัดไม้ตรงกลางแล้วหาจุดจุดเขาเรียกว่าจุดเฉลี่ยของราคานะครับได้ได้ไม้เฉลี่ยของราคาอีกทีนึงก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนมาให้ต่างหากนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กรุณาฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ